ได้ค่ะ
เออจับคู่นำมันละ
จับคู่น้ำละงาผู้เพิ่นอยากเบิ่งเลขจับคู่เนาะ
อ๋อค่ะค่ะ
อืม
แล้วบัดนี้ก็สรุปให้พร้อมนั่นละ
ค่ะค่ะ
เอาอัน จับคู่ก่อนเอาบน
บนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
50
50
61
61
86
86
60
60
71
71
87
87
70
70
72
72
บนกะจับคู่กะมี8คู่
1 2 3 4 5 6 7 8คู่
กะ 8 คู่บัดที่นี่ชุดเด่นเด้อคัดเด่น
คือ เด่นเด่นบนบ่ค่ะ
เด่น แมนเด่นบนเด่นบน
จ้ะ
บนใน ตัวเด่นน่ะ71
เด่น71
แมน
ค่ะ
ตัวร่องกะ87
ล่อง87
กับ86
86
บัดที่นี่ สามตัวพ่อจับไว้ให้อยู่นี่เอาสามตัวเด้อ
สามตัวบนบ่พ่อ
เอาสามตัวก็บนละ
แม่สามตัวบนเด็ดเด็ด
อืม
ค่ะ
เอา071
071
271
271
671
671
นั่นแหละสามชุดบน
บนสามชุด
คือจับคู่แล้ววะนี่
สามตัวมีอยู่สามชุด
สามชุดนั่นละ
อืม
สามตัวบน กับชุดเด่นกับมีเท่านั้นละกับบ่หลาย
อืม
อันเลขวิ่งน้ำเลขวิ่งบนวิ่งเจ็ด
วิ่งเจ็ด
วิ่งเจ็ด
วิ่งเจ็ดบน อืม
วิ่งเจ็ดบน
อืม
เอาล่างแบบนี้
เดี๋ยวนะคะ สูตรล่างเนาะค่ะเดี๋ยวนะคะ
ล่างนี่เอาอันจับคู่ไปก่อนเดี๋ยวจะเอาชุดคัดเด่น
ค่ะ
เอา81
81
81
85
85
85
64
64
64
70
70
70
91
91
91
95
9
95
86
86
74
74
94
94
97
97
87
87
73
73
จะล่างจะมีอยู่12ชุดล่าง
ล่าง12ชุด
เอาอันคัดเด่นบัดนี้
คัดเด่น
เด่น
คัดเด่นจะมี95
9 5
95
97
9 7
97
ตัวร่อง
ลอง
รอง
91
91
91
73
73
73
นั่นล่ะร่องกับเด่นกับมีเท่านั้นล่ะ
โอ
อืม
เลขวิ่งล่างบัดนี้
้
วิ่งล่าง
วิ่ง
วิ่งล่างกะ วิ่งเก้า
วิ่ง 9
วิ่ง 9ค่ะ
อืม
ล่างวิ่งเก้า
อืม
ล่างวิ่ง 9
กำลังหาผู้เพิ่นได้ตัวเด่นหรือความฝันมามันตรงกันกะจับเอาอยู่ในนี้ละ
ครับ
ปิดเพลงหน่อยลูก
เอากะให้
จ้า
อืม
โชคโชคมันมันเด้อ
จ้า
ครับ
วันนี้
ครับ
เรียกกันพ่อนั่นอย่าลืมเด้อลังเทือมันก็ขึ้นบนขึ้นล่างเด้อ
คือ โอ
เออ้
ค่ะบานนี้
อืม
ที่เฮ็ดมาก็โง่อยู่ตัวมันกลางเทียมก็
แม่นค่ะ
แล่นบนลงล่างไว้จังซี่นะแต่ว่าบ่ผิดดอก
อืม อืม
ค่ะ
แต่ว่ากับมันก็บ่เคยผิดจักงวดเนาะพ่อเนาะ
บ่ทันผิดอยู่
อืม ครับ
ท่านพิจจักหวดเนาะค่ะ
ได้มาตลอด
แม่นได้มาตลอดบ่ทันผิดอยู่
ตั้งแต่ พอหนุ่มไทยประเทศไทยมาได้มาตลอดบางที่ก็ขึ้นบนบางที่ก็บอกบนก็ลงล่างซั่นเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืม
ผมว่าในงานก็เรียกล่างขึ้นบนบ่แม่นหรอกในงานก็เลย
เออ ครับครับ
อืมแม่นค่ะ
แม่นครับ
สรุปให้สี่ตัวนึงเด้
โอ
ครับอื้ม
คือสรุปให้แล้ว
งวดที่แล้วทั้งเลขวิ่งเลขหยังก็เข้าเบิดเลย
อืม อืมครับ
ค่ะ
งวดที่แล้วในงานน่ะ ก็ให้โชคโชคมันมันโชคดี
ค่ะสาธุค่ะสาธุขอบคุณคุณพ่อนะคะเนาะ
ครับครับอืม เออครับขอบคุณขอบคุณพ่อหลายเด้อครับเด้อครับ
หนุ่มไทย
ครับ
ครับ
นะ
เดี๋ยว
ขอบคุณ
คะ
จังพ้อกันอีก
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดี
ดีครับผม ครับ FC ครับนี่ก็คือตัวเลขสรุปของหนุ่มไทยเนาะครับเนาะซึ่ง เพิ่นก็ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กันครับ ซึ่งมาทำนำกันกะ 4-5 ช่องแล้วครับซึ่งสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ ของหนุ่มไทยนะครับนี่คือตัวสรุปเลขตัวเลข สรุปเพิ่นเนาะครับเนาะ ตัวเลขแนวทางสรุปของหนุ่มไทย บน3ตัว071นะครับ671แล้วก็271นะครับเด่นเพิ่นก็คือ71นะครับเนาะ เด่นบนคือ71ตัวรองก็คือ87 86นะครับ ล่าง เด่น95 97 ลอง 91 73 นะครับ ส่วนตัวรองก็ 91 73เด้อครับเด้อของ หนุ่มไทยนะครับ ซึ่งก็ เป็นการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กัน นะครับ ซึ่งเพิ่นก็ได้พักกัน โทรศัพท์ไป นะครับ ซึ่งเพิ่นก็อยู่ห่างไกล ก็ได้ต้องยุคนี้ต้องระมัดระวังโควิดครับ ก็เลยต้องสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กัน ได้ครับเด้อส่วนตัวเลขก็จังสีละครับ FC ท่านใดรักท่านใดชอบท่านใดมักตัวใด ก็ให้จัดเด้อครับเด้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1กันยายน64นี้ไว้เด้อครับเด้อ3ตัวก็คือ071 671 271ครับ ตัวเลขแนวทางเด่นเพิ่นก็คือ71ตัวรองก็คือ87แล้วก็86นะครับเด้อ ส่วนล่างก็คือเพิ่นเด่นมากก็คือ 95 97 ตัวรองเพิ่นก็คือ 91 73นะครับเนาะ เอากะลองเบิ่งครับว่าของเพิ่นจะเข้าอีกบ่ซึ่งเพิ่นเข้ากันมาหลายงวดแล้วเด้อครับเด้อของหนุ่มไทยนี่ ประวัติของเพิ่นก็คือเข้ามาหลายงวดครับ เข้ากันมาหลายงวดเพิ่นก็ว่าเข้ามาทุกงวดแล้วครับ ก็คงหลายงวดมาแล้ว ซึ่งแอดเองก็เพิ่งจะรู้จักนำ FC ด้วยกันครับเพิ่นก็เลยให้สัมภาษณ์เพิ่นก็เลยขอนำเพิ่นเนาะครับเนาะ ขอสัมภาษณ์นำเพิ่น นะครับ เป็นการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เด้อครับเด้อ เอากระล่องเบิ่งครับ FC ทุกท่านครับถ้ารักถ้าชอบตัวใดก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับ ซึ่งทางช่อง เป็น ให้แค่แนวทางในการจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1กันยายน64นี้เท่านั้นนะครับเด้อบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอย่างอื่น นะครับเด้อ สนับสนุนให้จัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้นนะครับเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เอาคันรักคันชอบก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีโชคมีลาภไปด้วยกันนะครับ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะขอยุติการไทยทำไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ ก็ ขอให้ทุกท่าน โชคโชคมันมันๆนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม